ไอ้เหี้ยกูกลัวผีเหลี่ยมๆด้วยนะ
กอดหมอนข้างได้ไหม ตุ๊กตามาให้หมดอีก
ไอ้เหี้ยแต่ว่าหมอนข้างมึงเปลี่ยนผี
อ้อยแล้วต้นแล้ว
ยายเค
ไอ้เจ๊เราสมาธิว่ะสวดไล่ผี
เอาวะ คน คนที่
มากูกอดตุ๊กตาเนซึโกะเลยมาไอ้เชี่ยนี่
ไอ้เหี้ย
เนซึโกะจงเจริญเออ
ไม่กลัว ไม่กลัวผีอะคนนี้
ตาโตโนบูยาดู
คนคนคน
ผี
คูบาบาดูโฟโกโนคูดูเรดูเตวะสกิบิดูดูราดู
<laughs>
อะไร
ไอ้เหี้ยเจอผีได้ยินเสียงผีเรามันไม่หยุดเลย
ไอ้เหี้ยเย็นคอ
มาดิ
โอ้โหเสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว เฮ้ยเงียบเงียบเงียบ
คือว่าถ้าเราเงียบผีเอ้ยถ้าเราเงียบผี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 ยังไม่ได้ยินนะเว้ย
ใช่เหรอ
เดี๋ยวต้องไปเจ้านาย
เหรอ ไอ้ชี้ไม่ได้ ไม่เชื่อโว้ยแบบ
โซโล่โซโล่ผีเลย นายแน่มาก
เหี้ยแม่งเอ้ย
สูบาบาดูบาโฟดูคูดูเตดูเตวะ
คนเหี้ยอะไรวะรับ
ยี่ดูโย
รับคำท้ารับคำท้าเล่น mimic hardcore
คูบาบาดูโฟดู
ตู้ม
ผีผีบอกว่าอยาก stay with me
กลัวผีเหลี่ยมเลยนะโลกกลัวผีเหลี่ยม
Two hours later.
เล่นเกมผีเนี่ยคนที่ไม่กลัวผีในกลุ่มเนี่ย
แค่บอกไม่กลัวบ้าไป
มึงไงสัตว์
เอ้ยแต่ทุกคลิปมึงชอบออกออกโผล่หน้าตลอดเลยนะเว้ย
ก็ มัน
มีอะไรจะอ้างไหมครับ
มันเล่นในคอมไง
อ๋อเออ
มันง่ายต่อการคือเล่นในคอมมันนอกมี
เสียงมาแล้วเสียงมาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ด่าดิโต้ไม่ รู้จังเลย ก่อนหมอนข้างเลยไหมตุ๊กตามาให้หมดอีก
ไอ้เหี้ยแต่พักหมอนข้างมึงเปลี่ยนผี
อ้อยแล้วต้นแล้ว
มึงต้องทำให้คนกดตุ๊กตานะไอ้โต้งมึงต้องสร้างปมคนให้คนกดตุ๊กตานะเว้ย
ไอ้เหี้ยแล้วพักแบบหันมาทีหมอนข้างมันแบบ
รู้เลยไหม
เชี่ย
คืนนี้กูนอนไม่ได้นะเว้ย
เชี่ยฟิวกลัว ฟิวกลัวจริงวะ
โรคโรคกลัวผีเหลี่ยม
ที่ปกติผมนอนดึกไงแล้วแบบก็รู้แบบว่ามันมีผีแล้วเว้ยเพราะนอนตีสามตีสี่ตีห้าไอ้เหี้ยพอพูดอย่างนี้
เอ้าเอ้ามึงก็รู้นี่ว่ามันไม่มีผีอ่ะมึงก็เล่นไปดี
ไม่เห็น มันไม่มีแต่แต่สมองมันจินตนาการไปแล้วก็แบบถ้าเปิดม่านจะเจอตัวอะไรวะถ้าอยู่ดีๆก่อนหมอนข้างไปตื่นเหลือลืมตาอีกทีหนึ่งมันไม่ใช่หมอน
ตุ้ม
สมอง
ไปไปกูกูเงียบละกูเงียบละกูจะนั่งดูตั้งใจละ
เออเงียบเงียบตั้งใจตั้งใจดูแลเป็นผู้ชมที่ดี ไอ้มันหยุดขำไม่ได้
อ้าวเนี่ยกูให้
ไอ้เหี้ยกูกลัวผีเหลี่ยมๆด้วยนะ
อีโอ เหี้ยอะไรเย็นๆหลังๆกระจก
ไอ้เหี้ย
<chuckles> อ้าวไม่ใช่มีคนเอาอะไรมาถูหลังเหรอ
น้องเอาน้ำแข็งถูหลังวะน้องเอาน้ำแข็งถูหลัง
<chuckles>
ไม่ไม่ไม่น้องไปนอนอยู่ห้องนึงกับแม่
เฮ้ยแล้วใครอะแล้วใครอะ <laughs>
กระจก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 นอนพิงกระจกนอนพิง
อย่า
เฮ้ย
กระจก
ใช่เหรอใช่เหรอ
เห็นไหม เห็นไหมอย่าแกล้งงี้ดิ
เออ
ใช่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 
<laughs>
เห็นไหมอย่าแกล้งกันอย่างนี้ดิเหี้ย
ไปเช็คหมดแล้วเนี่ยเอาหลังพิงกระจกแล้วหน้าหน้าดูห้องทั้งห้องแล้วเปิดไฟสว่าง
น่ากลัวนะ
ตุ้ม
ตึง
ตู้มัน
โอ้โห
ตึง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 เตอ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 
เฮ้ยอย่าตู้ดิกูกลัวเลยเห็นไหม
โบอย่าพูด
เตอ
เอ้า
มันไม่ได้ยินเสียงตีนผีพี่
ก็เอ้า เอ้าเสียงผีหายไปแล้วผีผีไม่อยู่แล้วเนี่ย
เราเป็นชอบกินกัน
แบบ
ใช่
ไม่แม่
และฉันก็คิดว่ามีสิทธิ์มากกว่านั้นอ๋อได้เลยเธอคือเพื่อนสนิทของฉันเพื่อนอะไรบอกฝันดีก่อนนอนเพื่อนอะไรบอกโมและบอก
เอ้ย โอ้
ปิดไมค์ปิดไมค์ปิดไมค์
ฉันไม่แน่ใจไม่นอนหน้าใครตลอดแล้ว
เอ้ย
เออเออตาตา
ไม่ไม่เบาๆไว้ เฮ้ยเฮ้ยทำทำได้ดีไหมฟิวร้องเพลงต่อไหมฟิว
ใจ ใจ เฮ้ย
ปิดหูแม่ง ปิดหูแม่ง
แถวโตหัวเราะ
เฮ้ย
<laughs>
มันมาแล้วไอ้เหี้ย มันหัวเราะ
ไอโตไอโตปิดหูอยู่ใช่ไหมโตปิดหูอยู่ใช่ไหมโต
โอ้
ใช่ปิดอยู่
ว่าคลิปอยู่ว่าอย่าบอกนะ
เออ
เนี่ย ไอ้เหี้ยผีเข้ม มา คุโซมุโซฮิโตฟุดาริโชเซชิโชชิไคอันนารุคิมิไทดาอุชิมาไคอิรุสุรุสโตรุปาปาลาปาลุคามิลาคินิเงน
ร้องเพลง อ๋อ
ปิดหูละปิดหูละ
ชินิฮิไตโยโยมุชิไซเซโตโมไดเยชิโชคิมิจิโจกาเปิดประตูดิวะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดประตู ประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว
เดินเข้าไป เฮ้ยเฮ้ย
ประตูเปิดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้
โอ้
อยากดูถูกพลังจูจูสุไคเซนไอ้พวกเปรต
โอ้
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมร้องเพลงอ่ะแค่ร้องเพลงอ่ะมึงมึงก็ได้แล้วเว้ย
<chuckles> เฮ้ยไอ้สัตว์ใจเย็นไอ้แค่นี้มึงเฟสแรกเอง
เอ้ยกูจำได้กูจำได้กูเคยเล่นโซโล่แล้วกูแพ้ด่านไอ้เคี้ยเนี่ยแล้วกูเลิกเล่นเลย
เออ
ไอ้ไอ้ไอ้เคี้ยด่านเป็นรูปปั้นวะ
ใช่ ใช่หรือเปล่าใช่ใช่ ไอ้ที่เขาแอบในพุ่ม
คนละภาคแล้วปะ
ไม่รู้
รู้สึกว่าเสียงเขาทำดีขึ้นนะ
จำได้มันต้องมีอสูรดีดพิณอยู่ตรงกลาง
ตัวมันก็มีใครในใจ มีได้นะ
นั่นไง
รู้สึกรู้สึกว่าพี่มันจะ
เฮ้ยมีเสียงพิณด้วยแต่ก่อนไม่มี
ชี
เออว่ะ
ปานวารีกระบวนท่าที่หนึ่ง
ตัว
อะไรไม่รู้จำไม่ได้เยี่ยม อ๋อ
เอา
ชี ชิคเก้นเหลี่ยมทั้งกูมือสั่นไม่สิ
ตอนนอนนะคืนนี้ก็ระวังหน่อย
เทคออฟอะไร
กูกูกูยังจำ
ไอซี ไอซี
ร้องเพลงอะไรมาวะฟิลอยากรู้ว่ะอยากไปฟังมั่ง
นั้น ลา กว่าจิตเคย โผล่เฉย
ไอ้คลิปโปรโมทฟาคายหกก็ตลกเลยอะ
ชิลอมันมันมันจับหน้ามันดึง <laughs> เออ
ตัวนั้นแน่ๆตัวนั้นแน่ๆ
ตุ๊กตาหรือเปล่าตุ๊กตา
มันเป็นรูปปั้นพี่ใจเย็น
ก็เหมือนเหมือนเราที่พี่เจอตุ๊กตาตอนนั้นอะ
อ๋อไอแบบไอ
โอ้โห
ตัวไหน ตัวไหนตัวไหนตัวจริงตัวไหนตัวปลอมพี่ยังไม่รู้เลย
โอ้เชิต เฮ้ย เกมชิ้นนี้แม่ง
เหี้ยกูเลยบอกกูตกใจเหมือนกันนะกูตกใจ
พูดมากไปหน่อย
อ้าว
เออเผลอ เผลอเผลอแม่งหัวใจวายตายเลยเนี่ย <laughs> ตัวอะไรอยู่หน้าบ้านนะฟิว
อย่า เสียงสั่นเลยเหี้ย ลากว่าจะเคย มันหาเรื่องไอ้สัตว์เย็ดแม่ต่อยเปล่า กูแค่หันหน้าไม่ได้เฉยเลยไอ้คอเคส
หัวร้อนหัวร้อนเลย
สักหมัดแม่งคิดว่ามันผีมันเฟี้ยวเหรอวะไม่ใช่ญาติแท้ๆก็หรอหาพ่อเหรอ
เรามันเรามันโผล่ใต้ผ้าห่มเลย
ไม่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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสำเร็จแล้วโรคโรคบำบัดบำบัดโรคกลัวผีเหลี่ยม
<laughs> เฮ้ยเสียดายมันไม่โดนตัวที่ remodel อะไอ้นี่มันไม่ได้ remodel เล่นใหม่เล่นใหม่เล่นใหม่
โอ้ ย เจ็บท้องเลย